ทุกท่านมาชมผักสาบหน้าร้อนนะครับ หลายคนบอกว่าปลูกแล้วปลูกติดผลตลอดทั้งปีไหมผมคำตอบก็คือเนี่ยตลอดทั้งปีเลยครับผมร้อนฝนหนาวติดผลตลอดครับนี่ครับดูครับ ติดผลดกมากครับ ดอกเต็มเลยครับผมมาดูครับนี่ ติดดอกติดดอกติดดอกผลเต็มเลยครับผมนะดูครับ ดอก เต็มเลยครับผมนี่ดูครับผมเต็มเลยครับมีแต่ผลระเตะระเตะหน่อยเห็นไหม ผล ฝั่งนี้ก็มีครับ มีทุกด้านเลยครับผมนี่ฝั่งนี้ก็มีครับ นี่ฮะผักสาบไผ่นูนครับผม ต้นเดียวก็กินเหลือเฟือเลยนะครับ ต้นเดียวก็กินเหลือเฟือแล้วครับผม ต้นนี้คือปลูกนะครับ อายุอยู่ที่ประมาณ5 เดือนนะ ต้นนี้น่าจะ5 เดือนแล้วครับผมเนี่ยผมไม่จัดกิ่งให้มันเลื้อยรอบเลย มันจะได้แผ่ไปเร็วครับผม นะฮะ ก็ปลูก2รุ่นครับผมต้นนี้ก็อยู่ประมาณ2 เดือนกว่านะครับ2 เดือนกว่า นะฮะ นี่ฮะก็กำลังขึ้นอย่างสวยงามคือเราดูแลอย่าให้พวกหนอนมากินใบนะครับ มันจะโตเร็วครับผมเนี่ยดูแค่นี้ก็ออกดอกแล้วไหมเห็นไหมออกดอกแล้วครับผม นะอันนี้ก็อยู่ประมาณ2 เดือนกว่าเหมือนกันนะครับ ผมก็จัดแผ่กิ่งให้รอบเลย นะครับ ผมตอนนี้ก็ นะฮะ มีดอกไหมเนี่ยมีครับดอกถ้ามองดีๆเนี่ย เล็กๆครับผมเนี่ยดอกกำลังมาแล้วครับผมเนี่ย เล็กๆตรงนี้ครับ กำลังมาแล้วครับผมต้นนี้นะครับ เนี่ยมีแต่ดอกเต็มเลยครับผมที่กำลังมานะครับผม นะฮะ มาดูต้นนี้ต้นนี้ก็เท่ากับต้นแรกเลยครับผม อายุที่ประมาณ5 เดือนกว่าเหมือนกันนะครับผมเนี่ยผลก็เยอะมากครับ เนี่ยติดผลเยอะมาก ดูแล้วน่าจะเก็บได้ สงกรานต์หลังสงกรานต์น่าจะพอเก็บได้นะผมดูไปแล้ว นะครับผม นะก็มีคนโทรมาถามอยู่ว่ามีผลไหมแต่คือเรายังไม่กล้าว่ามันมีเนาะ มันไม่รู้ว่ามันจะแก่ทันโตทันไหมนะครับผมเนี่ยดูครับผลดอกอันนี้ดอกนะเนี่ย ติดผลแล้วครับออกดอกแล้วก็ติดผลเลยครับผมผักสาบ มันยอดมากครับ เนี่ย อันนี้ก็ต้นอยู่ที่2 เดือนกว่านะครับ แล้วแต่ดินด้วยครับผมความสมบูรณ์ของดินนะครับผม นะ มาดูฝั่งนี้ครับ ดูครับ มีแต่ดอกเต็มเลยนะอ่ะเดี๋ยวซูมให้ดูครับเห็นไหม ดอกเต็มเลยครับผม มาดูครับ รอดูติดผลนะครับผมเยอะแน่นอนนะครับเนี่ย มีแต่ดอกเลยครับผม ดอกมาเยอะเลยครับผม นี่ นะครับ เยอะแยะตะแปะมากมายนะครับผม นะฮะ เนี่ยผลเกือบทุกต้นเลยก็ว่าได้นะ เนี่ยดอกมาเนี่ยติดผลเห็นไหมครับ มันเป็นสายพันธุ์ทวายเนาะ มันดกของมันอยู่แล้วครับผม นะครับ มาดูฝั่งนี้ครับ เนี่ยมันแตกกิ่งดีมากครับผม เนี่ยมีแต่ผลเลยนะ ตาม มือนะผมมีแต่ผลเลยนะครับ เนี่ย ดอกเต็มเลยครับผม ดอกมีแต่ดอกครับผม มาดูต้นนี้ครับผม เลื้อยได้ประมาณ1.70 เมตรนะ เนี่ย1.70 เมตรมันก็มีดอกมาเลย นะครับ เนี่ยมองเห็นตุ่มๆคือมันมีดอกมาแล้วครับผม นะ มันติดผลง่ายนะครับผม นะดูยอดมันอ่ะยอดมันสวยมากมากครับ ดูยอดครับ นี่ครับผมยอดสวยงามมากครับผม นะโอเคก็เอาให้ชมประมาณนี้ครับผมนะผมปลูกตอนนี้น่าจะพื้นที่1งานครับใช้โครงเหล็กทั้งหมดเลยนะครับทำเองทั้งหมดเลยครับผมโอเคก็เอามาให้ดูประมาณนี้ขอบคุณครับ